คลิปนี้เราจะพูดถึงเครื่องมือสุดท้ายของการสร้างงานในชั้นเรียนนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าใช้โพสต์ซ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องมือการใช้โพสต์ซ้ำหมายความว่า ในการโพสต์ของเรากิจกรรมต่างๆ ในทุกๆ ภาคเรียนหรือทุกเทอมในทุกห้องที่เราเคยโพสต์ไปแล้วนะครับ เราสามารถดึงกลับมาใช้ได้ในห้องเรียนห้องนี้ใหม่นะครับ พอคลิกเครื่องหมายโพสต์ซ้ำนะครับ มันก็จะเข้ามาในรายวิชาต่างๆ ที่เราเคยสอนไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกมาสักหนึ่งวิชาที่เราต้องการนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับของผมเช่น วิทยาการคำนวณนะครับ เข้ามาปั๊บนะครับ มันก็จะมีรายการที่เคยโพสต์ไว้ต่างๆ มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะเป็นกิจกรรมที่2นี่ครับ การศึกษาการเขียนโปรแกรมสมมุตินะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไฟล์แนบทั้งหมดมานะครับ ถ้าเราไม่เอาก็เอาออกตรงนี้นะครับ ให้ใช้ซ้ำครับนี่นะครับสะดวกมากๆเลยครับเครื่องมือนี้ เรียบร้อยครับ พอคลิกเลือกมาปั๊บมันก็จะมีงานเดิมที่เคยทำไว้นะครับ มีคำสั่งมีการแนบไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เราก็เลือกนะครับ วิชาที่เราต้องการจะแชร์นะครับ ในภาคเรียนนี้นะครับ นักเรียนทั้งหมดกี่คนนะครับ เหมือนเดิมคะแนนกิจกรรมนี้ให้เท่าไหร่ครับว่าไปกำหนดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม 1 สัปดาห์ 5:59 น.นะครับ อยู่ในกลุ่มไหนนะครับเช่นในกลุ่มไหนนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ในหัวข้อนี้เราก็เลือกหัวข้อของเรานะครับ เช่นอันที่1นะครับ อันนี้ก็ได้ครับ เช่นอันที่3นะครับปั๊บนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนครับ งานชิ้นนี้มีเกณฑ์การให้คะแนนไหมนะครับ ถ้ามีก็เหมือนเดิมครับ ใช้อันเดิมที่มีอยู่ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับเหมือนเดิม นี่นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับปั๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เกณฑ์การให้คะแนนแบบรูบิกนะครับ ก็มอบหมายได้เลยครับปั๊บนะครับ เรียบร้อยครับ กิจกรรมชิ้นนี้มันก็จะมาอยู่ที่งานชิ้นที่ 3 ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนการให้คะแนนและก็วิธีการต่างๆ นั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ การโพสต์ซ้ำหมายความว่าเป็นการเอาโพสต์ที่เคยโพสต์กิจกรรมต่างๆ ของครั้งที่แล้วภาคเรียนที่แล้วปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับกลับมาใช้ใหม่นะครับ ในกรณีที่เราสอนเหมือนเดิมวิธีการเหมือนเดิม เราก็ใช้วิธีการโพสต์ซ้ำครับเพื่อดึงกิจกรรมเดิมกลับมาใส่ในห้องเรียนห้องใหม่ห้องนี้นะครับโอเคนะครับทริคนี้ไม่ยากครับลองฝึกใช้ดูครับ